รีวิว กระติกน้ำจาก Big C ครับ กระติกน้ำ สามสิบเอ็ด ลิตร ยี่ห้อ Big C ครับ ราคา หนึ่งห้าเก้าเก้า นี้ unbox เลยนะฮะ unbox เลย ผลิตจากประเทศจีนนะครับ ก็ทั่วโลกก็สร้างด้วยจีนอยู่แล้วฮะ ไม่ต้องกลัว นี่ หน้าตาเป็นงี้ครับ ข้างกล่องระบุไว้ว่าหนัก หนัก สิบ โลนะครับผม นี่นะครับ ข้างกล่องนะครับ ระบุเอาไว้ตามนี้เลย สามสิบเอ็ด ลิตร น้ำหนัก เปล่าๆก็คือ สิบ โลจุดห้านะครับ ผลิตที่ประเทศจีน ขนาดตามนี้เลย นี้ผมซื้อจาก Big C Big C พระรามสองนะครับ มาดูที่รูปลักษณ์กันก่อนนะครับผม ยี่ห้อ Besico นะครับ เป็น แบรนด์ โอ อี เอ็ม ที่ทาง Big C เขา เขาเอ่อ ก็เอาของเมืองจีนมาตีตาแหละครับ นี่ อันนี้จะเป็นแบบยางยืดนะครับ เป็นซิลิโคน งานเหมือนพวกของแพงๆนะฮะ ราคาอันนี้ ที่ผมซื้อมานี่ไม่ถึง พันหกร้อย นะฮะ ข้างบนก็จะมีที่วาง แก้วสองใบ ความเจ๋งก็คือตรงนี้ครับ น้ำหนักขนาดนี้ถ้าไม่มีล้อแย่เลยนะครับ ตรงนี้เขาจะมี นี่ สามารถเข็นได้นะครับ ความเจ๋งคือตรงนี้ แล้วทีนี้ก็มาดู อันนี้คือภายนอกก่อนนะครับ ด้านนอกก็สีเป็นแบบสี สีทรายนะครับ สีแซน ความเจ๋งคือมีล้อ ล้อแบบ สไตล์ดุดันไม่เกรงใจใครนะครับ ข้างนอกก็ดูงานก็ค่อนข้าง โอเคนะครับ ตามมาตรฐาน จริงๆอะผมอะ ซื้อกระติกน้ำมาเยอะมากเลย ไอ้พวกยี่ห้อที่ว่าดังๆอะ แต่ถ้าเกิดเป็นแบบเนี้ยผมซื้อไม่ไหวครับ มันแพงจัดที่เป็นหนาๆแบบเนี้ย ตรงเนี้ยปิดแล้วมันจะเหมือนไม่ค่อยสนิท แต่จริงๆมันมียางค้ำอยู่ นั่นแกผมดูแล้ว มันมียางค้ำอยู่ ตรงนี้มีหู สามารถล็อกได้นะครับ สามารถเอาพวก แม่กุญแจมาล็อกตรงนี้ได้ ทั้งสองข้างเลย อ่ะ เดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวจะพาไปดูด้านใน ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวมาถึงด้านในกันนะครับผม นี่ เปิดแบบนี้เลย เป็นยาง เหมือนยี่ห้อดังๆ เปิดเข้ามาปุ๊บ ก็จะมีด้านในเป็นประมาณนี้ครับ คำเตือนก็บอกว่าอย่าให้เด็กอยู่ข้างในนะครับ อย่าให้เด็กเล่น หลายคนอยากเห็นด้านในนะครับ ด้านในเป็นอย่างนี้ครับ เลี่ยมๆนะครับ เหมือนหน้าตามันเหมือนจะสามารถใส่ partition ได้นะ แต่ผมไม่แน่ใจ เขาไม่ได้แถมมา แต่ถ้าเกิดใครอยากจะตัดพวกตะแกรงหรือว่าอะคริลิกอะไรมาใส่ก็คงจะได้นะ ทำ partition กั้น ข้างในมีรูระบายน้ำหนึ่งรูนะครับ อยู่ด้านนี้ อ่า นี่เมื่อกี้ลืมถ่ายให้ดู เป็นอย่างนี้ครับ เป็นเกลียวประมาณนี้ คือสามารถที่จะขัน ขันได้ something like that อันนี้มีตัวกันคายด้วยนะ ผมเพิ่งเห็นอยู่ ดูงานแข็งแรงนะครับ ความเจ๋งครับสำหรับสายดื่ม จริงๆผมไม่ได้เป็นคนดื่มนะ แต่ผมเห็นอันนี้แล้วผมชอบมากเลย ความดีเทล นี่ ตรงส่วนนี้นะครับ มีที่เปิดขวด ฝั่งนี้เอาไว้ล็อกเปล่าๆใช่ไหม ฝั่งนี้มีที่เปิดขวดด้วยสำหรับสายดื่ม โบ๊ะ อันนี้เดี๋ยวผมแกะนี้ให้ดูเลย ให้รู้เลยใหม่ๆ นี่ จะติดไปไหมสองชั้น นี่ เงาเงา งัดตรงนี้เปิดขวดได้เลย สายดื่มน่าจะชอบกันนะฮะ นี่ อันนี้ให้ดู ประมาณนี้ครับ ดูกันอีกทีนะครับ สวยอ่ะ ผมว่าสวยเลย แข็งแรง เนี่ย นั่ง ผมว่านั่งทับสับหมูอะไรก็ได้นะ ตรงเนี้ย สุดยอด ความเจ๋ง อ่ะ ขนาดก็กะคร่าวๆนะครับ อันนี้คือ กระเบื้องนะครับ หกสิบเซน อยู่ในกระเบื้องนี้พอดีเลย เห็นไหม อยู่ในกระเบื้องพอดี เนี่ย ข้อดีของมันคือมีหูหิ้ว ผมไปเจอโดยบังเอิญวันนี้ไม่ได้ตั้งใจไปหรอก พอดีไปเจอบิ๊ก เห็นที่ Big C แล้ว เลยมาแบ่งปันกันว่า ใครสนใจก็ไปซื้อเองครับ ผมไม่รับหิ้วครับ มันหนัก นี่เวลาปิดเกิดอย่างเงี้ย นี่ ประมาณนี้ครับ ไปตำกัน